รักสุดท้ายที่ปลายนา ลมเย็นปลายฝนต้นหนาวพัดผ่านทุ่งนาสีทองอร่าม เสียงต้นข้าวเสียดสีกันดังซู่ซ่าเหมือนเสียงกระซิบของความทรงจำ เมฆยืนอยู่ตรงคันนา มองพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า บ้านไม้หลังเก่าของเขายังเหมือนเดิม แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขากลับมาบ้านเกิดหลังจากหายไปหลายปี และที่ปลายนาแห่งนี้มีใครบางคนที่เขาไม่เคยลืม เมฆ เสียงใสคุ้นหูดังขึ้นด้านหลัง เขาหันกลับไปช้าๆ ฝ้ายยืนอยู่ตรงนั้นในชุดเสื้อแขนยาวสีขาวกับผ้าถงลายดอกเล็กๆ ผมยาวของเธอปลิวตามแรงลม ดวงตาคู่นั้นยังอบอุ่นเหมือนเดิม กลับมาจริงๆ สินะ ฝ้ายยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเหมือนซ่อนอะไรบางอย่างไว้ เมฆพยักหน้า อืม กลับมาแล้ว คำพูดสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยช่องว่างของเวลา ไม้เพื่อนสนิทของเมฆที่ยืนถือเบ็ดตกปลาอยู่ใกล้ๆ เดินเข้ามาตบไหล่เขาแรงๆ หายหัวไปตั้งหลายปี ไม่บอกกันสักคำ กลับมาก็ทำหน้าเหมือนคนอกหักอีก เมฆหัวเราะเบาๆ ก็อกหักจริงๆ นั่นแหละ ฝ้ายชะงักไปนิดหนึ่ง ไม้หรือมองทั้งสองคนสลับกันไปมา ก่อนจะถอนหายใจ เอาเอากูไปตกปลาต่อดีกว่า พวกมึงคุยกันให้เคลียร์ อย่ามาทำปลาตกใจ ไม้เดินจากไปทิ้งความเงียบไว้กลางทุ่งนา เมฆกับฝ้ายยืนห่างกันแค่ไม่กี่ก้าว แต่ความรู้สึกเหมือนห่างกันเป็นปีแสง ฝ้าย สบายดีไหม ก็ดี เธอตอบสั้นๆ แล้วที่กรุงเทพเป็นยังไง เหนื่อย เขาตอบตามตรง แต่ก็คิดถึงที่นี่ตลอด ฝ้ายยิ้มบางๆ หรือคิดถึงใครบางคน เมฆเงียบไป เขาอยากพูดความจริง ว่าเขาคิดถึงเธอทุกวัน แต่ในอดีตเขาเลือกจะไป เลือกอนาคตของตัวเองมากกว่าความรักที่ปลายนา ตอนนั้นเราขอโทษนะ เมฆพูดเสียงแผ่ว ที่ไปโดยไม่ลา ดวงตาฝ้ายสั่นไหวเล็กน้อย รู้ไหม วันนั้นเรามารอที่นี่ รอจนพระอาทิตย์ตกเหมือนวันนี้เลย คำพูดนั้นเหมือนมีมีดบางๆ กรีดหัวใจเมฆ เขาจำได้วันที่ได้รับทุนเรียนต่อในเมือง เขาตื่นเต้นเกินกว่าจะหันกลับมามองใคร รวมถึงหัวใจของฝ้าย เขากลัว เมฆพูดตรงๆ กลัวว่าถ้าบอกลาจะไม่มีแรงไป น้ำตาใสๆ คลอในดวงตาฝ้าย แล้วคิดบ้างไหมว่าเราจะไม่มีแรงอยู่ ลมพัดแรงขึ้น เสียงต้นข้าวดังซู่ซ่า ราวกับสะท้อนความอึดอัดในใจทั้งสอง ทันใดนั้นเสียงตะโกนของไม้ดังมาไกลๆ เฮ้ย เมฆ ฝ้าย ระวัง ทั้งคู่หันไปเห็นกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งเข้ามาตามคันนาอย่างเร็ว พวกนั้นมักมาป่วน ชอบหาเรื่องคนในหมู่บ้าน หนึ่งในนั้นขว้างขวดแก้วลงพื้นแตกกระจายใกล้ๆฝ้าย เมฆดึงฝ้ายเข้ามาหลบด้านหลังตัวเอง พวกมึงจะเอาอะไร เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้น ก็แค่มาเที่ยว ปลายนานี่เงียบดี ไม้รีบวิ่งเข้ามาพร้อมไม้พายเรือในมือ ถ้าไม่อยากมีเรื่องก็กลับไป สถานการณ์ตึงเครียด ลมพัดฝุ่นปลิว เมฆกำหมัดแน่น หนึ่งในวัยรุ่นลงจากรถเดินเข้ามาใกล้ฝ้ายอย่างคุกคาม ทันใดนั้นเมฆผลักมันออกทันที อย่าแตะต้องเธอ ชลมุนเกิดขึ้น หมัดแลกหมัด เสียงฝ้ายตะโกนห้าม เสียงไม้เข้าช่วย ผลักอีกฝ่ายล้มลงในโคลน สุดท้ายเสียงผู้ใหญ่บ้านที่วิ่งมาตามชาวบ้านทำให้กลุ่มนั้นรีบขี่รถหนีไป เมฆหอบหายใจ เลือดซึมที่มุมปาก ฝ้ายรีบเอาผ้าซับให้ ทำไมต้องเสี่ยงขนาดนี้ ก็เพราะเราเคยพลาดไปครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนี้เราจะไม่ยอมเสียเธอไปอีก คำพูดนั้นทำให้ฝ้ายชะงัก ไม้ยืนมองภาพนั้นแล้วอมยิ้ม เออ ในที่สุดก็พูดสักที เมฆจับมือฝ้ายไว้แน่น ฝ้าย เราอาจเคยเลือกความฝันของตัวเองก่อน แต่วันนี้เรารู้แล้วว่าความฝันที่ไม่มีเธอมันไม่มีความหมาย น้ำตาฝ้ายไหลอาบแก้ม แล้วถ้าวันหนึ่งต้องเลือกอีกล่ะ เราจะเลือกให้มีเธออยู่ในทุกทาง เขาพูดหนักแน่น ถ้าต้องไปเราจะไปด้วยกัน ถ้าจะอยู่ก็จะอยู่ข้างกัน ความเงียบแผ่วเบาปกคลุม ก่อนที่ฝ้ายจะยิ้มทั้งน้ำตา คนบ้า พูดเอาตอนโดนต่อย ไม้หัวเราะลั่น อ้าว อ้าว กูเป็นพยานเอง ถ้าทิ้งกันอีก กูจะลากกลับมามัดไว้ที่ปลายนา เสียงหัวเราะของทั้งสามคนดังท่ามกลางแสงสุดท้ายของวัน หลายเดือนผ่านไป ปลายนายังเหมือนเดิม แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป เมฆตัดสินใจเปิดฟาร์มเล็กๆ ร่วมกับฝ้าย ปลูกข้าวอินทรีย์และขายออนไลน์ เขาใช้ความรู้จากเมืองมาพัฒนาบ้านเกิด ไม้เป็นหุ้นส่วนขำๆ ที่ชอบบ่นแต่ช่วยเต็มที่ วันหนึ่ง เมฆพาฝ้ายมายืนตรงจุดเดิมที่เคยจากลา ท้องฟ้ายามเย็นสีโอรสสวยงาม เขาหยิบกล่องเล็กๆ ออกมา ครั้งก่อนเรามาปลายนาเพื่อบอกลา วันนี้เราอยากมาบอกว่าจะไม่ไปไหนอีกแล้ว ฝ้ายมองแหวนวงเล็กในมือเขา น้ำตาเอ่ออีกครั้ง นี่มันเร็วไปไหม ไม้ที่แอบยืนดูอยู่ไกลๆตะโกน ถ้าช้าเดี๋ยวมีคนแย่ง ฝ้ายหัวเราะทั้งน้ำตาก่อนจะพยักหน้า ตกลง เราจะอยู่ที่ปลายนานี้ด้วยกัน เมฆสวมแหวนให้เธอท่ามกลางสายลมอ่อนและเสียงต้นข้าวไหว พระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นที่รอคอยอย่างโดดเดี่ยว แต่วันนี้มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำสัญญา ปลายนาแห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่ที่พวกเขารักกัน แต่มันคือที่ที่พวกเขาเลือกจะรักกันเป็นครั้งสุดท้ายและตลอดไป